บทที่หนึ่ง ลงหลุมกระต่าย อลิสเริ่มเบื่อหน่ายกับการนั่งข้างพี่สาวของเธอบนฝั่ง และไม่มีอะไรทำ เธอเปิดดูหนังสือที่น้องสาวของเธออ่านอยู่ครั้ง หรือสองครั้ง แต่ไม่มีรูปภาพ หรือบทสนทนาอยู่ในนั้นเลยแล้วไงละการใช้หนังสือคือการใช้หนังสืออลิสคิดโดยไม่มีรูปภาพ หรือบทสนทนา ดังนั้นเธอจึงคิดในใจ เท่าที่เธอทำได้ เพราะในวันที่อากาศร้อนทำให้เธอรู้สึกง่วง และงี่เง่ามากว่าความสุขในการทำสายโซ่เดซี่จะคุ้มค่ากับปัญหาในการลุกขึ้นไปเก็บดอกเดซี่ หรือไม่ ทันใดนั้นกระต่ายขาวตาสีชมพูก็วิ่งเข้ามาใกล้เธอ ไม่มีอะไรน่าทึ่งมากในเรื่องนั้น และอลิสก็ไม่ได้คิดมากจนเกินไปเมื่อได้ยินกระต่ายพูดกับตัวเองว่าโอ้ที่รัก โอ้ที่รัก ฉันจะสาย เมื่อเธอคิดทบทวนในภายหลัง เธอควรจะสงสัยเรื่องนี้ แต่ในเวลานั้น ทุกอย่างดูค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แต่เมื่อกระต่ายหยิบนาฬิกาออกจากกระเป๋าเสื้อแล้วมองดูมันแล้วรีบไป อลิสก็ลุกขึ้นยืน เพราะมันแวบขึ้นมาในใจว่าเธอไม่เคยเห็นกระต่ายใส่เสื้อกั๊กมาก่อนเลย กระเป๋าเสื้อ หรือนาฬิกาที่จะหยิบออกมา และด้วยความอยากรู้อยากเห็น เธอจึงวิ่งข้ามทุ่งไปตามนั้น และโชคดีที่ทันเวลาเห็นมันโผล่ออกมาจากโพรงกระต่ายขนาดใหญ่ใต้พุ่มไม้ ในอีกชั่วขณะหนึ่ง อลิสก็ตามมา โดยไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะออกไปข้างนอกอีกครั้งได้อย่างไร หลุมกระต่ายเดินตรงไปราวกับอุโมงค์ไปในทางใดทางหนึ่ง จากนั้นก็จุ่มลงไป ทันใดนั้นอลิสก็ไม่มีเวลาคิดที่จะหยุดตัวเองก่อนจะพบว่าตัวเองตกลงไปในบ่อน้ำลึกมาก ไม่ว่าบ่อน้ำจะลึกมาก หรือตกช้ามาก เพราะเธอมีเวลาเหลือเฟือที่จะลงไปดู และสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ประการแรก เธอพยายามมองลงไป และดูว่าเธอกำลังจะเจออะไร แต่มันก็มืดเกินกว่าจะมองเห็นสิ่งใด แล้วเธอก็มองดูด้านข้างของบ่อน้ำ และสังเกตเห็นว่ามีตู้และชั้นหนังสือเต็มไปหมด เธอเห็นแผนที่และรูปภาพแขวนอยู่บนหมุดที่นี่ และที่นั่น เธอหยิบขวดโหลลงจากชั้นหนึ่งขณะที่เธอเดินผ่าน มันถูกป้ายว่าแยมส้มแต่ทำให้เธอผิดหวังอย่างมาก มันว่างเปล่า เธอไม่ชอบทิ้งขวดโหลเพราะกลัวจะฆ่าใครอยู่ข้างใต้ จึงจัดการเก็บมันลงในตู้ใบหนึ่งขณะที่เธอล้มผ่านมันไป ดี อลิสคิดกับตัวเองว่าหลังจากล้มลงขนาดนี้ ฉันก็จะไม่ล้มลงบันไดอีกต่อไป พวกเขาจะคิดว่าฉันอยู่บ้านได้ยังไง ทำไมฉันจะไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แม้ว่าฉันจะตกลงมาจากหลังคาบ้านก็ตาม ซึ่งน่าจะจริงมาก ลงลงลง การล่มสลายจะไม่มีวันสิ้นสุด หรือ ฉันสงสัยว่าคราวนี้ฉันลงไปได้กี่ไมล์แล้ว เธอพูดดังๆฉันจะต้องไปถึงที่ไหนสักแห่งใกล้ใจกลางโลก ให้ฉันดูหน่อย ฉันคิดว่านั่นคงจะอยู่ห่างออกไปสี่พันไมล์เพราะคุณเห็นไหมว่าอลิสได้เรียนรู้หลายอย่างในลักษณะนี้ในบทเรียนของเธอในห้องเรียน และแม้ว่านี่จะไม่ใช่โอกาสที่ดีนักที่จะอวดเธอ ความรู้เนื่องจากไม่มีใครฟังเธอ จึงควรฝึกพูดซ้ำ ใช่ นั่นเป็นระยะทางที่เหมาะสมแต่แล้วฉันก็สงสัยว่าฉันต้องไปถึงละติจูด หรือลองจิจูดเท่าไหร่ อลิสไม่รู้ว่าละติจูด หรือลองจิจูดคืออะไร แต่คิดว่าเป็นคำพูดที่ไพเราะดี ปัจจุบันเธอก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งฉันสงสัยว่าฉันจะตกลงไปบนพื้นโลก หรือไม่ มันจะดูตลกขนาดไหนที่ออกมาท่ามกลางคนที่เดินก้มหน้าลง ฉันคิดว่าพวก อานทิเพอร์ทิส เธอค่อนข้างดีใจที่ไม่มีใครฟัง คราวนี้เพราะฟังดูไม่ใช่คำที่ถูกต้องเลย แต่ฉันต้องถามพวกเขาว่าประเทศนี้ชื่ออะไร คุณรู้ ได้โปรดเถอะค่ะ คุณผู้หญิง นี่คือนิวซีแลนด์ หรือออสเตรเลีย และเธอพยายามจะถอนสายเคอร์ติดในขณะที่เธอพูดชอบใช้สายเคอร์ติดเมื่อคุณตกลงไปในอากาศ คุณคิดว่าคุณจะจัดการมันได้ไหม แล้วเธอช่างเป็นสาวน้อยที่โง่เขลาที่คิดว่าฉันถาม ไม่ ไม่ต้องถามหรอก บางทีฉันอาจจะเห็นมันเขียนไว้ที่ไหนสักแห่งลงลงลง ไม่มีอะไรทำแล้ว อลิสก็เริ่มพูดอีกครั้งในไม่ช้าคืนนี้ไดน่าจะต้องคิดถึงฉันมากแน่ๆฉันควรจะคิด ไดนาเป็นแมว ฉันหวังว่าพวกเขาจะจำจานรองนมของเธอตอนดื่มชาได้ ไดน่าที่รักของฉัน ฉันหวังว่าคุณจะอยู่ที่นี่กับฉัน ฉันกลัวว่าไม่มีหนูอยู่ในอากาศ แต่คุณอาจจับค้างคาวได้ และนั่นก็เหมือนกับหนูมากนะรู้ไหม แต่แมวกินค้างคาวฉันสงสัยเหรอ อลิสเริ่มง่วงนอน และพูดกับตัวเองในลักษณะเหมือนฝันว่าแมวกินค้างคาวไหม แมวกินค้างคาว หรือเปล่า และบางครั้งค้างคาวกินแมวไหม เพราะคุณเห็นไหมว่าเนื่องจากเธอไม่สามารถตอบคำถามใดคำถามหนึ่งได้ มันไม่สำคัญว่าเธอจะพูดอย่างไร เธอรู้สึกว่าเธอกำลังงีบหลับ และเพิ่งเริ่มฝันว่าเธอกำลังเดินจูงมือกับไดนา และพูดกับเธออย่างจริงจังว่าไดนา บอกความจริงกับฉันหน่อยสิ เธอเคยกินค้างคาว หรือเปล่า เมื่อจู่จู่ตู กระหน่ำ เธอลงมาเจอกองกิ่งไม้ และใบไม้แห้ง แล้วการร่วงหล่นก็สิ้นสุดลง อลิสไม่เจ็บเลยสักนิด และเธอก็ลุกขึ้นยืนทันที เธอเงยหน้าขึ้นมอง แต่เหนือศีรษะกลับมืดมิด ข้างหน้าเธอมีทางเดินยาวอีกทางหนึ่ง และกระต่ายขาวยังอยู่ในสายตา และรีบลงไป ไม่มีเวลาที่จะหลงทางอีกต่อไป อลิสจากไปราวกับสายลม และทันเวลาที่จะได้ยินมันพูด ขณะที่มันเลี้ยวมุมโอ้ หู และหนวดของฉัน มันสายไปแล้ว เมื่อเลี้ยวหัวมุมเธอก็เข้าไปชิดด้านหลัง แต่ไม่มีใครเห็นกระต่ายอีกต่อไป เธอพบว่าตัวเองอยู่ในห้องโถงที่ยาวซึ่งมีโคมไฟเรียงเป็นแถวห้อยลงมาจากหลังคา มีประตูอยู่รอบห้องโถง แต่ประตูทั้งหมดถูกล็อก และเมื่ออลิสเดินไปจนสุดด้านหนึ่ง และอีกด้านหนึ่ง พยายามทุกประตู เธอก็เดินลงไปตรงกลางอย่างเศร้าโศก และสงสัยว่าเธอจะออกไปอีกครั้งได้อย่างไร ทันใดนั้นเธอก็มาพบกับโต๊ะสามขาตัวเล็กๆตัวหนึ่งซึ่งทั้งหมดทำจากกระจกแข็ง ไม่มีอะไรอยู่บนนั้นนอกจากกุญแจสีทองอันเล็กๆ และความคิดแรกของอลิสก็คือมันอาจเป็นของประตูห้องโถงบานใดบานหนึ่ง แต่อนิจจา ล็อกมีขนาดใหญ่เกินไป หรือกุญแจเล็กเกินไป แต่ก็ไม่สามารถเปิดออกได้ไม่ว่าในกรณีใดก็ตาม อย่างไรก็ตาม ในครั้งที่สอง เธอพบกับม่านเกี้ยที่เธอไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน และด้านหลังนั้นมีประตูเล็กๆสูงประมาณ สิบห้า นิ้ว เธอลองกุญแจสีทองเล็กๆในแม่กุญแจ และม่านนั้นเข้าที่พอดี อลิสเปิดประตู และพบว่ามันนำไปสู่ทางเดินเล็กๆซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่ไปกว่ารูหนูมากนัก เธอจึงคุกเข่าลง และมองไปตามทางเดินเข้าไปในสวนที่น่ารักที่สุดเท่าที่คุณเคยเห็นมา เธอปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้ออกจากห้องโถงอันมืดมิดนั้น และเดินไปรอบๆท่ามกลางเตียงดอกไม้ที่สดใส และน้ำพุเย็นๆเหล่านั้น แต่เธอไม่สามารถแม้แต่จะเงยหน้าผ่านทางเข้าประตูได้ และแม้ว่าหัวของฉันจะทะลุผ่านอลิสผู้น่าสงสารคิดถ้าไม่มีไหล่ของฉัน มันก็จะไร้ประโยชน์มาก โอ้ ฉันอยากจะหุบปากเหมือนกล้องโททันสุขจริงๆ ฉันคิดว่าฉันทำได้ถ้าฉันรู้แค่ว่าจะเริ่มยังไงเพราะคุณเห็นไหมว่าช่วงนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นมากมาย จนอลิสเริ่มคิดว่ามีเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นที่เป็นไปไม่ได้จริงๆดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์ที่จะรออยู่ที่ประตูบานเล็ก เธอจึงกลับไปที่โต๊ะครึ่งหนึ่งหวังว่าเธอจะพบกุญแจดอกอื่นบนนั้น หรือหนังสือกฎเกณฑ์สำหรับการปิดปากผู้คนเหมือนกล้องโททันสุ คราวนี้เธอพบขวดเล็กๆที่วางอยู่บนนั้น ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนอย่างแน่นอนอลิสกล่าว และที่คอขวดก็มีฉลากกระดาษที่มีคำว่าดื่มให้ฉันพิมพ์ไว้อย่างสวยงามด้วยตัวอักษรขนาดใหญ่ เป็นเรื่องดีที่จะพูดว่าดื่มให้ฉันหน่อยแต่อลิสตัวน้อยที่ฉลาดจะไม่รีบร้อนไม่ ฉันจะดูก่อนเธอพูดแล้วดูว่ามันถูกทำเครื่องหมายว่าพิษหรือไม่ เพราะเธอได้อ่านเรื่องราวเล็กๆน้อยๆดีๆมากมายเกี่ยวกับเด็กที่ถูกไฟไหม้ และถูกสัตว์ป่า และสิ่งไม่พึงประสงค์อื่นๆกินหมด ทั้งหมดนี้เพราะพวกเขาจำกฎง่ายๆที่เพื่อนสอนพวกเขาไม่ได้ เช่น โป๊กเกอรอนแดง จะเผาคุณถ้าคุณถือมันไว้นานเกินไป และถ้าคุณใช้มีดกรีดนิ้วลึกมาก ก็มักจะมีเลือดออก และเธอไม่เคยลืมว่า หากคุณดื่มมากจากขวดที่ระบุว่ายาพิษคุณจะไม่เห็นด้วยกับคุณไม่ช้าก็เร็ว อย่างไรก็ตาม ขวดนี้ไม่ได้ระบุว่าเป็นยาพิษดังนั้นอลิสจึงลองชิมมัน และพบว่ามันอร่อยมากอันที่จริงขวดนี้มีรสชาติผสมของเชอรี่ทาวัสเจรี คัสตาร์ด สับปะรด ไก่งวงย่าง ทอฟฟี่ และขนมปังปิ้งทาเนยร้อนๆ ไม่นานเธอก็ทำเสร็จ ช่างเป็นความรู้สึกอยากรู้อยากเห็น อลิสกล่าว ฉันคงต้องหุบปากเหมือนกล้องโทรทัศน์ และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆตอนนี้เธอสูงเพียงสิบนิ้วเท่านั้น และใบหน้าของเธอก็สดใสขึ้นเมื่อคิดว่าตอนนี้เธอมีขนาดที่พอเหมาะที่จะเดินผ่านประตูเล็กๆเข้าไปในสวนอันสวยงามนั้น อย่างไรก็ตาม ก่อนอื่น เธอรอสักครู่เพื่อดูว่าเธอจะหดตัวลงไปอีก หรือไม่ เธอรู้สึกกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้เธอรู้ไหมว่ามันอาจจะจบลงอลิสพูดกับตัวเองในขณะที่ฉันออกไปข้างนอกเหมือนเทียนไข ฉันสงสัยว่าฉันควรจะเป็นอย่างไร และเธอพยายามจินตนาการว่าเปลวเทียนหลังจากเทียนดับแล้วเป็นอย่างไร เพราะเธอจำไม่ได้ว่าเคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อพบว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก เธอจึงตัดสินใจเข้าไปในสวนทันที แต่อนิจจาสำหรับอลิสผู้น่าสงสาร เมื่อเธอไปถึงประตู เธอพบว่าเธอลืมกุญแจสีทองอันเล็กๆไว้ และเมื่อเธอกลับมาที่โต๊ะเพื่อหยิบกุญแจ เธอพบว่าเธอเอื้อมไม่ถึง เธอมองเห็นมันผ่านกระจกได้ชัดเจน และเธอก็พยายาม เธอดีที่สุดที่จะปีนขึ้นไปบนขาโต๊ะข้างหนึ่ง แต่มันลื่นเกินไป และเมื่อเธอเหนื่อยกับความพยายาม เจ้าตัวน้อยก็นั่งลง และร้องไห้มาเถอะ ไม่มีประโยชน์ที่จะร้องไห้แบบนั้น อลิสพูดกับตัวเองค่อนข้างเฉียบแหลมฉันแนะนำให้คุณออกไปตั้งแต่นาทีนี้ โดยทั่วไปแล้วเธอให้คำแนะนำที่ดีกับตัวเองมากแม้ว่าเธอจะไม่ค่อยปฏิบัติตามก็ตาม และบางครั้งเธอก็ดุตัวเองอย่างรุนแรงจนน้ำตาไหล และครั้งหนึ่งเธอจำได้ว่าพยายามปิดหูของตัวเองที่โกงตัวเองในเกมโคนเก เธอก็เล่นกับตัวเอง เพราะเด็กขี้สงสัยคนนี้ชอบแกล้งเป็นคนสองคนมากแต่ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วอลิสผู้น่าสงสารคิดที่แกล้งทำเป็นคนสองคน ทำไม ฉันเหลือไม่พอที่จะสร้างคนที่น่านับถือสักคน ในไม่ช้าเธอก็จ้องมองไปที่กล่องกระจกใบเล็กๆที่วางอยู่ใต้โต๊ะ เธอเปิดมันออก และพบเค้กชิ้นเล็กๆอยู่ในนั้นมีเค้กชิ้นเล็กๆซึ่งมีคำว่ากินฉันเขียนไว้อย่างสวยงามในลูกเกดฉันจะกินมันอลิสพูด และถ้ามันทำให้ฉันโตขึ้น ฉันก็สามารถหยิบกุญแจได้ และถ้ามันทำให้ฉันตัวเล็กลงฉันก็สามารถคลานไปใต้ประตูได้ ไม่ว่ายังไงฉันก็จะเข้าไปในสวนได้ และฉันไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอกินเข้าไปนิดหน่อยแล้วพูดกับตัวเองอย่างกังวลใจว่าทางไหนล่ะ ไปทางไหน จับมือของเธอไว้บนศีรษะเพื่อดูว่ามันโตขึ้นแค่ไหน และเธอก็ค่อนข้างประหลาดใจเมื่อพบว่าเธอยังคงมีขนาดเท่าเดิม แน่นอนว่าสิ่งนี้มักเกิดขึ้นเมื่อมีคนกินเค้ก แต่อลิสมัวแต่คาดหวังอะไรมากมายจนเกิดเรื่องแปลกๆขึ้น จนดูเหมือนน่าเบื่อ และงี่เง่าสำหรับชีวิตที่ต้องดำเนินต่อไปตามปกติ เธอจึงเริ่มทำงาน และไม่นานก็ทำเค้กเสร็จ